ดี เอ็น เอ เราต้องเป็น ดี เอ็น เอ เรื่องลงมือทำเป็นปฏิบัตินิยมคือเวลาผมผมพูดกับหลายคนเนี่ยผมคือเราเคยอยู่ประชาธิปัตย์คุณกรณ์นะเราก็อยู่ด้วยกันตอนที่ผมตัดสินใจออกมาทำพรรคเนี่ยคือผมอยากเห็นพรรคที่เป็นพรรคลงมือทำแล้วไม่อยู่ในวงจรคือผมเนี่ยบอกลูกพรรคทุกคนตอนเริ่มพรรคว่าอย่าให้ใครมาขีดทางเดินเราเช่นเขาบอกเราว่าเฮ้ยพรรคนี้มันซ้ายหรือขวาหนึ่งเรารักประชาธิปไตยบ้างคือเป็นพรรคกล้านะเป็นพรรคที่ยึดระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
พรรคกล้าเป็นพรรคที่รักยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ
แล้วพูดอย่างนี้พูดจริงๆนะไม่ได้พูดแบบแค่ตัวหนังสือนะครับถ้าผมพูดสองอย่างนี้ในสมัยก่อนผมก็เป็นนักการเมืองปกติทั่วไปก็พูดนี้แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าผมพูดสองอย่างนี้เขาบอกว่าผมเหยียบเรือสองแคมหรือเปล่าแต่พรรคกล้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าผมอยู่พรรคซีกพรรคประชาธิปไตยไหมอยู่
อืมอืม อืม อืม
ผมอยู่พรรคซีกที่รักสถาบันพระมหากษัตริย์ไหมรักและอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมชัดเจนในเรื่องพวกนี้แต่ว่าผมอ่ะอยากจะให้คนรุ่นใหม่มีวัฒนธรรมอันหนึ่งเป็น
ค่ะ
pragmatic เป็นปฏิบัตินิยมถ้าเกิดว่าเป็นปฏิบัตินิยมกันแล้วเนี่ยครับแล้วตั้งใจว่าสู้กับระบบราชการล้าหลังเท่านั้นเนี่ยมันจะรู้เลยว่าศัตรูที่แท้จริงของชาติคือใครและอันนี้ผมผมก็เลยบอกว่าถ้าพรรคกล้าเรามี ดี เอ็น เอ แบบนี้ได้ทุกคนปฏิบัตินิยมนะแล้วก็ไม่ซ้ายไม่ขวาไม่กลางด้วยนะเราสู้กับระบบราชการล้าหลังไม่ได้ว่ามันจะไม่ทะเลาะนะถ้าเกิดว่างัดเรื่องระบบราชการล้าหลังมาสักเรื่องเราก็พร้อมชนทุกเรื่องครับเพราะฉะนั้นก็ ดี เอ็นเอ
อืม
การเป็นปฏิบัตินิยมมันสำคัญคุณจะเป็นประชาธิปไตยนิยมก็เป็นอีกประเภทหนึ่งคุณจะเป็นขวาสุดก็อีกประเภทหนึ่งแต่ขอเราเป็นปฏิบัตินิยมงั้นก็การเป็นปฏิบัตินิยมของเรามันเป็นมันเป็น
ค่ะ
ดี เอ็น เอ เพราะฉะนั้นมันใช้เวลาในการทำความเข้าใจเราก็อย่าเพิ่งยุบสภาก่อนครับลุงตู่
อืม